เชียงราย ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเชียงราย รวบจีนเทาจากKK PARK เมียวดี ก่อนข้ามไปลาวเพื่อการกวาดล้าง เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 ที่บริเวณริมถนนเลี่ยงเมืองเชียงรายตะวันตก ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย โดยการอำนวยการของพลตำรวจโทภานุมาศ บุญญรักษ์ ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีพันธนะ นุชนาถ รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีสราวุธ คนใหญ่ ผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 5 พันตำรวจเอกเอกกร บุษบาบดินทร์ รองผู้บังคับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 5 มอบหมายให้พันตำรวจเอกสุรศักดิ์ เทียนทอง ผู้กำกับการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย พันตำรวจโทตุลวัฒน์ ณรงค์ศักดิ์ พันตำรวจโทวิชัย ปันนา สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ทำการสืบสวนคนต่างด้าวที่กระทำความผิดภายในราชอาณาจักร โดยได้รับการแจ้งจากสายลับว่ามีการลักลอบขนคนต่างด้าว โดยมีการใช้รถยนต์เก๋งสีขาวทะเบียนกรุงเทพ จนกระทั่งเวลาประมาณ 17:30 น.ได้พบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีขาวทะเบียนกรุงเทพ โดยมีนายชยุตพงษ์ธรรมา อายุ 33 ปี ทราบชื่อภายหลังเป็นผู้ขับขี่ โดยเป็นรถยนต์ตรงตามที่สายลับแจ้งไว้ ชุดจับกุมจึงได้ให้สัญญาณให้จอดเพื่อตรวจสอบ จากการสอบถามแจ้งว่าตนได้รับการว่าจ้างให้รับกลุ่มคนจีนจำนวน 2 คน เดินทางมาจากกรุงเทพ ปลายทางจังหวัดเชียงราย โดยได้รับค่าจ้างจำนวน 5,000 บาท ตรวจสอบผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยบริเวณเบาะด้านหลัง ลักษณะคล้ายคนต่างด้าวไม่สามารถสื่อสารภาษาไทยได้ จึงได้เรียกให้แสดงเอกสารประจำตัว ปรากฏว่าไม่มีเอกสารหนังสือเดินทาง พาสปอร์ต หรือเอกสารแทนหนังสือเดินทางแต่อย่างใด จึงได้ควบคุมตัวไว้เพื่อตรวจสอบ ทราบชื่อมิสเตอร์จางยี่ อายุ 40 ปี สัญชาติจีน และมิสเตอร์ยี่ไก ทราบชื่อผ่านล่ามแปล เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย จึงได้ตรวจสอบข้อมูลในระบบสารสนเทศ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ไม่พบข้อมูลการเดินทางเข้าราชอาณาจักรแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุม จึงได้ควบคุมตัวบุคคลทั้งสองดังกล่าว มายังที่ทำการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ส่วนแยก เพื่อทำการบันทึกจับกุม จากเหตุและพฤติการข้างต้น เจ้าหน้าที่ชุดจับกุม จึงได้ร่วมกันแจ้งข้อกล่าวหา และฐานความผิดว่ากระทำความผิดฐานเป็นบุคคลต่างด้าวเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนตัวนายชยุตพงษ์ธรรมา กระทำผิดฐาน ช่วยเหลือหรือซ่อนเร้น หรือช่วยด้วยประการใดๆ เพื่อให้คนต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายพ้นจากการจับกุม พร้อมทั้งแจ้งสิทธิให้ทราบ ผู้ถูกจับรับทราบข้อกล่าวหา และสิทธิเข้าใจดีแล้ว ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา จึงควบคุมตัวพร้อมยานพาหนะที่ใช้ในการกระทำผิด นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดู่ จังหวัดเชียงราย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จากนั้นเจ้าหน้าที่งานสืบสวนปราบปรามสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงราย ได้ร่วมกันนำตัวบุคคลดังกล่าวมาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ภาพข่าวสันติวงศ์สุนันท์ หัวหน้าศูนย์ข่าวอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย รายงาน